ขา
วันนี้ก็เป็นวันที่อัดวิดีโอครั้งที่3
มี
นี้เด็กๆอยากกิน KFC
มียังไง
ก็เลย สั่งมา บายวันนี้วันเกิดใคร
ก็เกิดแม่ฝน
อ๋อเรากิน KFC เพราะวันเกิดแม่ฝนเหรอ
จะเอา หมู
เช้ง เช้ง เช้งโอเค ก็สั่ง KFC มากินกันวันนี้ อะไรเผ็ดเหรอ ฮอต
ไม่ไหวแล้ว
วันนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้ก็วันที่อะไหรละ19
ต้องนอนแม่
20 21 22 23 24 วันที่ 6 ของการเป็นโควิด ก็เมื่อวานไปหาหมอมาก็ได้ยาฟาวิมา ให้กินตอน 8 โมงเช้า แล้วก็ 2 ทุ่ม โดยครั้งแรกกับครั้งที่ 2 ให้กินครั้งละ 12 เม็ด ส่วนครั้งที่ 3 ถึงครั้งที่ 10 ให้กินครั้งละ 5 เม็ด ห่างกันครั้งละ 12 ชั่วโมง มันก็จะเป็น 2 ทุ่ม 8 โมงเช้าทุกวัน แล้วก็ให้ ที่วัดออกซิเจน กับ ที่วัดอุณหภูมิไข้ ออกซิเจนก็วัดอยู่ระดับ 97 อุณหภูมิไข้ก็ไม่มี ปกติ ดูเด็ก กิน KFC รอดูด้วย3มีอะไร
กินไก่ไหม
หมาก็กินไก่อะแบ่งมันด้วย
ไปกินหมู จะเข้าบ้าน
เด็กๆก็ไม่ได้ออกจากบ้านเลย กักตัวความเสี่ยงสูง แต่ก็ตรวจเมื่อวานแล้วไม่มีใครติด ส่วนน้ำฝนพรุ่งนี้ก็จะออกไปขายของแล้ว หลังจากกักตัวพรุ่งนี้ครบ7 วันก็จะออกไปขายของ ให้เด็กๆไปคลายเครียดมั่ง <laughs> ไม่เครียดไหมอยู่บ้าน เบื่อไหม
เคสอยู่บ้านเหรอ
เบื่อไหมอยู่บ้าน
แม่ไก่หมา
พี่ไบร์ทก็อยู่ดี
ไก่อันนี้
ก็ วันนี้ก็เลย อยากกินไก่ทอด KFC ไม่รู้เขาเป็นอาหารต้องห้ามบอกแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าห้ามกิน ก็อยากกินก็เลยกินซะหน่อย น้องหมาพี่ไบร์ทเรียก
ไปยังไง
ลิ้นรับรสได้เหมือนเดิมปกติ
แม่เดี๋ยวไปโยนไป
อร่อย
โยนไปได้
โอ้ใบยนไก่กินเหลือบ้านเลยอ่ะ
ฮะน้องหมากินไก่
ใบไม่กินเหรอลูกมันเหลือเยอะเลยนะ
ก็แบบว่าน้องหมากินไก่น้องหมาไม่กินไก่บายบายบายดูแล้วบายบายบายโยนไป
อืม หนังกรอบ
นะ
น่าจะหาย น่าจะหายเพราะว่า ใบรับรองแพทย์เขาให้10 วัน คิดว่าน่าจะหายภายใน10 วัน แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่า ประกันจ่ายไหมเป็นบริษัทอาคเนย์เขามาทำกับสหกรณ์ตำรวจ เจอจ่ายจบ 50,000 ทำเมื่อ พฤษภาปี64เดี๋ยวเราดูว่า ถ้าส่งเอกสารครบแล้วจะได้เงินไหมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟัง
ไม่กินไม่ได้
เก็บดีๆสิลูก
เดี๋ยวเราดูเด็กๆ
หมุนไปไม่ได้ป่ะแม่
เราก็นั่งดูเด็กๆทานข้าวนอกบ้านกัน วันเกิดแม่ฝน ใช่ไหมไบร์ท
ไม่ใช่
อ้าว วันเกิดใครอีกอ่ะ
ไม่เห็นไอ้บอลไปได้มั้ง
Thank you.
Happy birthday to you.
อืม
พ่อลาบปลาดุก
อือฮึ
เอาป่ะ
ยังไม่หิวอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก็หิว
อืม ข้าวเหนียวเหรอ
มีข้าวเหนียวให้แต่เดี๋ยวเก็บไว้ให้
โอเค
เพราะกินไก่ไม่อิ่มหรอก
Happy birthday. Happy birthday, Elsa. Elsa! Happy Elsa อยู่นี่ แม่ฝนดู นี่ดาวใช่ไหมเนี่ย แม่ฝนดูที่ดาวใช่ไหมอ่ะ
มีดาวด้วยเหรอ
แม่ฝนฟ้าด้วย ให้แม่ฝนดูคุณบนแม่ฝนดูคุณแม่ฝนดูคุณบนแม่ฝนดูคุณบน นี่ไงใช่ไหม
มีอะไรบ้างอ่ะ
พี่ตามีนางฟ้า
มีนางฟ้าอยู่บนสวรรค์เหรอ
ใช่ บัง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  บัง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 
นี่ก็คือน้ำฝน ผู้ที่คอยดูแลตอนติดโควิด เดี๋ยวเขาจะหันมาให้ดูความงามเฮ้ย นั่นแหละนี่คือน้ำฝนนะเลี้ยงลูกๆ24 ชั่วโมง
ให้อยู่ตรงนี้ไหม
ฮะ อยู่ได้แค่นั้นค่ะ
อยู่ตรงนี้ไหม
ค่ะ
ตรงนี้ไหม
ไม่ได้พอละ
ตรงนี้
โอเค
ตรงนี้
โอเค
ตรงนี้
เดี๋ยวพ่อหาพ่อไปก่อนนะ
ตรงนี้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 
โอเค เดี๋ยวก็จะใกล้2 ทุ่มก็ต้องกินยาฟาวิ มื้อนี้มื้อที่3เหลือ5 เม็ด โชคดีที่เป็นตอนที่มันไม่รุนแรง7 คนที่สภ.เป็นพร้อมกันแต่ว่าไม่มีใครอาการหนักสักคน3 เองเดี๋ยวพี่ไบร์ทโยนมาให้หน่อย พอแล้ว พอแล้ว
ไม่ต้องไป
ตรงนี้ไหม
โอเค พ่อสั่งเต็นท์แต่ว่าเต็นท์ยังไม่มาส่ง
หายก่อนตอนที่เต็นท์มาถึง
พ่อจะนอนหน้าบ้าน
ใส่รองเท้าแล้วไปล้างมือตรงออกมา อะไรคะ เอาอะไรลูก เอาอะไรนะคะ
ระหว่างนี้ก็ออกกำลังกายอยู่ เกือบทุกวันมีเมื่อวานไม่ได้ออก จะติดตามก็ช่องเราจะมีกล้ามไปด้วยกัน EP ที่ไหนจำไม่ได้แล้ว วันนี้ก็ออกเดี๋ยวก็จะตัดต่อแล้วก็จะลงช่องเราจะมีกล้ามไปด้วยกัน เพราะว่า ออกกำลังกายได้แข็งแรง Thank you.
นี่ I D O O D I N D O ปิงกันนันเนโง E I W O
ตอนเด็กๆนี่ไบร์ท
I
ชอบร้องเพลงมากร้องไม่หยุด
N O B I N D O B I N D O ปิงกันนันเนโง
โซนเล่นเหมือนเด็กผู้ชายแล้วนะ
อืม
จับของทุ่ม จับถังขยะทุ่ม จับของเล่นทุ่ม กระโดดขึ้นให้ไบร์ทลากหัว โอ้ย ปีนโซฟา
ตอนนี้น้องไบร์ท น้องโซนใกล้จะ2 ขวบนะแต่ว่าน้องโซนยังไม่พูดเลย ย่าผ่อนก็บอกว่า พอดีเมื่อวานได้คอหาย่าผ่อนย่าผ่อนบอกว่าให้เอากบตลาดซื้อมาสักตัวมาตบปาก
เดี๋ยวนี้
เรียก3ด้วยเรียก3
เนี่ย ไปดูน้องโซนที่เนี่ยเอาเท้ามาเหยียบกับข้าวเนี่ย
แม่หาหาจ้องก็หา
เอามา
เดี๋ยวไปยืนใส่ด้วย ไปยืนใส่
โยนไม่มีแล้วหมดแล้ว อันนี้โยนไม่ได้ โยนไม่ได้
ไป
โยนไม่ได้ ขึ้นไป
มานี่ เดี๋ยวแม่ให้เข้าบ้านนะ
เอามา
เอาอะไรเนี่ยมาเอาอะไรเนี่ยเลือกเอาซี่
ไม่เอาอะไรเอาหมู
<laughs> มีไก่เอาหมู
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอานี่ เอานี่ อะ
แล้วก็บ้ากันย่างเด็ก
เดี๋ยว ตีกันอยู่ในบ้านเมื่อกี้เนี่ย
ๆก็ อร่อยเลยกินวันนี้
ไปอะ
แล้วก็
ไปล้างมือ
การที่เราอยู่ Home Isolation เนี่ย ทางโรงพยาบาลเขาก็ให้เรารายงานผล ค่า ออกซิเจน ในเลือด
โน่น
จังหวะการเต้นของหัวใจ
ล้างตูดให้หนูไป
อาการไข้อาการเหนื่อย
เดินไป
โดยให้อุปกรณ์ที่วัดออกซิเจนมาที่วัดไข้มา
ไปสั่งเท้า
แล้วก็
เดินไป
มีบททดสอบคือลุกนั่ง1 นาที ออกซิเจนได้เท่าไหร่ หัวใจเต้นเท่าไหร่แล้วก็ส่งไลน์เขาจะมีไลน์ทางโรงพยาบาลทำเป็นไลน์มา แล้วก็แจ้งไปทุก8 โมงเช้าแล้วก็
อย่าไป
3 โมงเย็น
ออกมา
เราก็จะรายงานผลเขาก็จะดูความเคลื่อนไหวทางตัวเลข
ไป
ที่เรารายงานไป
รู้อยู่
ก็เดี๋ยว ยาฟาวิก็ต้องกิน2 ทุ่มใกล้แล้ว
แม่มอง
ก็ วันนี้คงแค่นี้เดี๋ยว อัปเดตอาการให้ฟังเรื่อยๆ อาการไม่มีไข้ ไม่ไอไม่เจ็บคอแต่แค่เสียงเปลี่ยน โอเคแล้วพบกันใหม่เอาไป Happy birthday
Happy birthday
โอเคงั้นก็ร้องเนี่ย
Happy birthday มาเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to bye.
น้องน้ำบายเรียกคน
ดูยูนิคอร์นเหรอ
ไปเป็นยูนิคอร์น
อ๋อมา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to corn.
ไปเป็นยูนิคอร์น
ใช่ไปเป็นยูนิคอร์น
เราทำดีคอนให้หน่อย No. No. ที่ว่าเขาไปนั่งนะคลาส
ไปเล่นกับน้องหน่อยแล้วน้องเหงา
โซเวลเนี่ย
น้องเหงา
โซเวล ได้เอลซ่า Let it go. Let it go.
เล่นกับน้องหน่อยไป
ไปเล่นกับน้องกันบนต้นไม้
<laughs>
โอ้ยอ้วกเมื่อกี้เนี่ย เลอออกมาต้อง
ต้นไม้ต้นไม้พ่อ จะไปใส่ ลาเจ๊เจ๊
ไปยืนนู้น เข้าบ้านได้แล้วไป
ต้นไม้เนี่ย
น่ะดูโซนอ่ะ
ต้นไม้
ก็ใช่เลย
ต้นไม้ได้ไหม
ไม่นี่เลยปีนป่าย
เนี่ยเราบ้านเหรอ
เข้าบ้านกันได้แล้วค่ะยุงกัด
แม่ก็ต่ออ้านะ ยุงมาแล้วเห็นนะ บายบายเห็นนะ เห็นยุง ไง เห็นยุง มาแล้ แล้วอ่ะ
อืม
แม่น้ำหมดแล้วอ่ะต้องทำไงดีแล้วฉัน เลยได้ไหนลาลาลาบักบัก บัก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 
bye bye ก่อนเร็ว
บาย
bye bye
น้องโซนบ๊ายบาย
Yeah, happy birthday to you.
bye bye โซน bye bye แล้ว
Happy birthday to you อีก Happy birthday มาด้วย
มาบ๊ายบาย
พอแล้ว อืม
มา bye bye
ไบบ๊ายบาย
อืม
มา bye bye
อืมน้องโซก็ bye bye
รถ bye bye
อืมโอเคโอเค bye bye พัดลมก็
ไปเลย Happy birthday
bye bye อ่ะ
รถด้วย Happy birthday รถด้วย
อืม อืม